แผนการจัดการเรียนรู้หน่วยการเรียนรู้ที่สาม การแสดงนาฏศิลป์และการละคร เรื่องรำวงมาตรฐานเพลงคืนเดือนหงาย กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะนาฏศิลป์ ชั้นประถมศึกษาปีที่หก ครูผู้สอน นายนันทวัฒน์ เขียนชมพู โรงเรียนบ้านห้วยหลาว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขตสอง มาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด สาระที่สาม นาฏศิลป์ มาตรฐานการเรียนรู้ สศลา สามจุดหนึ่ง เข้าใจและแสดงออกทางนาฏศิลป์ อย่างสร้างสรรค์ วิเคราะห์ วิพากษ์ วิจารณ์ คุณค่านาฏศิลป์ ถ่ายทอดความรู้สึก ความคิดอย่างอิสระ ชื่นชม และประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ตัวชี้วัด ตัวชี้วัด สศลา สามจุดหนึ่ง ป จุดหก ทับสาม แสดงนาฏศิลป์และการละครง่ายๆ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง อธิบายความสำคัญของรำวงมาตรฐานเพลงคืนเดือนหงายได้ สอง นักเรียนสามารถแสดงท่ารำเพลงคืนเดือนหงายได้ สาม นักเรียนมีความตั้งใจในการฝึกปฏิบัติท่ารำเพลงคืนเดือนหงาย
สามสี่ ตั้งวงหน้า สอง จีบหงาย สาม จีบคว่ำ สี่ จีบส่งหลัง ห้า ตั้งวงบน หก ตั้งวงกลาง เจ็ด ตั้งวงล่าง นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู
ครับสวัสดีครับนักเรียน วันนี้ครูจะให้นักเรียนทำใบงานก่อนเรียนนะครับอ่ะนักเรียนเขียนเลย เขียนลงไป เขียนลงไปลูกเขียนลงไป ใครได้ใบงานแล้ว ให้นักเรียนลงมือทำเลย นักเรียนดูนะหน่วยการเรียนรู้ที่สามการแสดงนาฏศิลป์และการละครเรื่อง รำวงมาตรฐานเพลงคืนเดือนหงาย ครูผู้สอนคุณครูนันทวัฒน์เกียรติภูนะครับ แล้วก็ ประวัติความเป็นมารำวงมาตรฐานเอาจดลงไปลูกรำวงมาตรฐานเป็นการแสดงที่มีวิวัฒนาการ มาจากลำโพนเป็นการเป็นการรำและร้อง ของชาวบ้านซึ่งจะมีผู้ชายและผู้หญิง รำกันเป็นคู่คู่รอบๆพกตำข้าว ที่วาง คว่ำไว้หรือ ไม่ไม่ก็รำกันเป็นวงกลม โดยมี โทนการเสียงดนตรีประกอบจังหวะลักษณะการรำ และการร้องเพลงเป็นไปตามความถนัดไม่มีแบบแผน กำหนดไว้เสร็จยังลูกเสร็จยัง เสร็จยังลูก
ยัง
อาจดลงไป อาเสร็จยัง
เสร็จแล้ว
อ่ะต่อไปรูปแบบและลักษณะการแสดงอ่ะจดลงไปลูกรำวงมาตรฐานเป็นการรำหมู่ประกอบด้วย ผู้แสดงแปดคนท่ารำประดิษฐ์ขึ้นจากท่ารำมะมาตรฐาน ในเพลงแม่บท ความสวยงาม ของการรำอยู่ที่กระบวนการ กระบวนท่ารำที่มีลักษณะเฉพาะในแต่ละเพลง และเครื่องแต่งกายไทยสมัยต่างๆ รวมทั้งรูปแบบการแสดงในลักษณะ การเปลี่ยนแถวเป็นวงกลม จีบมือ จีบชายพบตรงนี้นะมือมือข้างล่างจะจีบชายชายพบตรงนี้ตั้งวง วงบนวงกลาง ระหว่างศีรษะของเรา เห็นไหมลูกแล้วก็เอียงเวลาเอียงเอียงดู มือที่ตั้งวงข้างบนเข้าใจไหมลูก กระทุ้งเวลากระทุ้งให้นักเรียน กระทุ้งขาขวา ขาซ้ายก่อนลูกขาซ้ายก่อนขาซ้ายกระทุ้งแล้วเหยียบลงไปโอเคไหมลูก โอเคสาม สอง หนึ่ง ปิดได้ เรียนต่อไปครูจะสาธิตให้ดูเพลงคืนเดือนหงาย อ่ะดูนะให้นักเรียนร้องเพลงไปด้วยนะ โอเคนะลูก อ่ะดูไปร้องเพลงด้วย ดูนะกระทุ้งนะ กระทุ้งนี้ ยามกลางคืนเดือนหงายเย็นสบายโบกปลิวปลิวมาเย็นอะไรก็ไม่เย็นจิต โบกไปทั่ว ยามกลางคืนเดือนหงายเย็นสบายโบกปลิวปลิวมาเย็นอะไรก็ไม่เย็นจิตเขาเย็นทุกเม็ดไม่เบื่อ โบกไปทั่ว เห็นไหมลูกเห็นไหมอ่ะนักเรียนต่อไปครูจะให้ร้องเพลงคืนเดือนหงายพร้อมกันนักเรียนร้องได้ไหมคะลูก ได้เอาพร้อมกันสามสี่ ยามกลางคืนเดือนหงายเย็นสบายโบกผิวปิวมา เย็นอะไรก็ไม่เย็นจิตอ่ะร้องดังๆ กลางคืนเดือนหงายเย็นสบายโบกผิวปิวมาเย็นอะไรก็ไม่เย็นจิต ข้าวเย็นผูกมิตรไม่เบื่อละอากินลมตกไทยตกไทยทั่วลาเย็นลมนางฟ้ามาปะคงเคยอาตบมือ เก่งมากเลย อานักเรียนทุกคนยืนขึ้น ยืนขึ้น จีบ จีบตรงนี้ ปลายโป๊กของตัวเองตั้งวงขวาลูก ระดับคิ้วคิ้วถึงของลูกจีบผมออกมาเออ แบบนี้ลูก ก้าว ก้าวซ้าย กระทุ้ง ขวา ยากก็คือเดินง่าย ก้าวขวาเปลี่ยนนะ ซ้ายขึ้นจีบเหมือนเดิม ซ้าย ได้ไหม เหมือนเดิมสลับเหมือนเดิมซ้ายก้าวซ้าย ขึ้นมา ขวา ได้ไหมลูก
ได้
เอายืนดีๆยืนดีคือท่านี้ก่อนเดี๋ยวคุณจะเดินไปเอาไหมลูก จีบ จีบระหว่างชายพบตัวเอง ตั้งวง เอียง เอียงดูนิ้วตัวเองก้าวซ้าย กระทุ้งขวา เอาค้างไว้ยังไม่ตัด ขึ้นมาตรงนี้ลูก มือที่ติดกันระหว่างคิ้ว ขึ้นไปอีกโอเค ขึ้นมาเลยเออ เดี๋ยวดูนี่เดี๋ยวมึงนี่แต่ของ เออต่อไปเปลี่ยนข้างเปลี่ยนข้างเปลี่ยนข้างเร็วๆเปลี่ยนข้างก้าวอะไรลูกก้าวไหน ขานี่ลูกก้าวขานี่ไปข้างหลังเออ ตรงนี้เออระหว่างคิ้วตัวเอง ระหว่างคิ้วตัวเองขึ้นมาลูก เออ โอเค เอาต่อไป ครู จะให้นักเรียนปฏิบัติท่ารำตั้งแต่ต้นจนจบ เพลงทั้งหมดเลยนะ ทั้งหมดเลย อ่ะทุกคนยืน พร้อมกันเลยนะ พร้อมกันเลยนะครูจะไม่สาธิตครูจะไม่ให้ดูนะ อ่ะพร้อมกันเลยนะ พร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
ร้องเพลงไปด้วยอะไรก็ไม่เย็นกินข้าวเย็นผูกมิตรไม่เบื่อละอา ไข่บกไข่ทั่วลา มาปะคงเคย เดือนงายเย็น กระทุ้งเอียง ขึ้น กระทุ้ง ไม่เบื่อละอา มาปะคง อ่ะตบมือ อ่ะนั่งลงนั่งลง วันนี้ ทุกคนทำเต็มที่ดีกว่าภาพที่ที่ผ่านมา เข้าใจไหมลูก พัฒนาตัวเองดีมากเลย ทุกคนก็ต้องมีการพัฒนาตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆ ไม่ใช่ว่าไม่ทำไม่ทำอะไรเลย มันก็ไม่เป็นทุกทุกอย่างเลยนะ ถ้าไม่ทำโอเคไหม ต่อไปพวกเธอต้องพัฒนาตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆ จีบไง อันนี้จีบคว่ำ ขวบลงไปลูกขวบลงไปฉลามทำอย่างนี้ลูก ขวบลงไป จีบตรงหลัง แขนตึงลงไปลูกเห็นบอลถือบอลแขนตึงเออ ยืดอกขึ้นแบบนี้เลยใช่ถูกต้อง ได้ไหมลูก อ่ะต่อไปตั้งวงตั้งวงเอามือตั้งวง ตั้งวงบน ยังไม่ถึงหัวลูกเอาลงมาอีกลงอีกประมาณศีรษะตัวเอง ประมาณ ประมาณเอ่อคิ้วคิ้วตัวเอง เห็นไหมคิ้วตัวเองตั้งวงนะลูกเป็นระดับนี้เห็นไหมตั้งวงระดับนี้ ตั้งวงบน บนบนนะ กลาง ตรงไหล่เห็นไหล่ไหมในตรงไหล่ ตั้งวงล่างยังไงแบบนี้ แบบนี้เห็นไหม วงล่าง ไปครูจะให้นักเรียนคนที่จำท่าหนึ่งคู่ ต้องได้เป๊ะโอเคไหมลูกอ่าหนึ่งคู่เชิญ หนึ่งคู่หนึ่งคู่เร็วๆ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 สิเออ อ่าเพื่อนๆเราเปิดไปหน้า ที่ครูให้อ่ะเป็นเพลง คือเดือนหงาย อ่ะพร้อมยัง ยืนตรงก่อนลูกยืนตรงก่อน ร้องไปตามเพลงนะลูก ดูเพื่อนนะดูเพื่อนนะ
ยามเมื่อคืนเดือนหงายเย็นประปายโบกปลิวปลิวมาเย็นอะไรก็ไม่เย็นเย็นเข้าเย็นผูกมิตรไม่เบื่อระอาเย็นลมคงไฟคงไป
ร้องเพลงไปด้วยลูกร้องเพลงไปด้วย
ยามฟ้าก็ต่างลมเพลิน ยามเมื่อคืนเดือนหงา
อ่าเพื่อนที่เหลือร้องเพลงด้วย
ยเย็นประปายโบกปลิวปลิวมาเย็นอะไรก็ไม่เย็นเย็นเข้าเย็นผูกมิตรไม่เบื่อระอาเย็นลมคงไปคงไปทั่วบ้านไม่มียามฟ้าก็ต่างลมเพลิน
อ่าตบมือ เก่งมากเลยตบนักเรียนต่อไปนะลูกให้นักเรียนร่วมกันอธิบายรายงานตาม เห็นว่าลูกเห็นว่านี่ ใบงานกิจกรรมใบกิจกรรมนะลูกครูจะแจกให้นักเรียนให้ทำตอนนี้เลยเข้าใจไหมลูกเอาลูกแจกเพื่อนลูกแจกเพื่อน ได้แล้วเปิดไป กิจกรรมใบกิจกรรมให้นักเรียนเขียนชื่อ เขียนชื่อตนเองชั้นเลขที่ให้เรียบร้อย แล้วก็ตอบคำถามที่ครูสอนมาตั้งแต่ต้นเรื่องต้นหัวข้อเรื่อง หน่วยการเรียนรู้ที่สาม เห็นไหมลูกเปิดยางเปิดยาง เอาให้นักเรียนเขียนลงไป วิวัฒนาการของ ลำวงมาตรฐานให้นักเรียนเขียนลงไปลูกเขียนในใบงานเลยเขียนลงไปครับเขียนเลยครับ ทำให้เสร็จในคาบนี้นะลูกทำให้เสร็จเลย เสร็จแล้วเอามาส่งครูที่โต๊ะนะลูกเข้าใจไหมถ้าไม่เสร็จถ้าหมดคาบแล้วให้นักเรียนเก็บเอาไปทำเป็นการบ้านเข้าใจไหมลูก มาส่งลูกมาส่งไว้เลย ทุกคนยืนขึ้น หมดคาบแล้วนะ
สามสี่ หนึ่ง ถีบหงายสองถีบคว่ำสามถีบส่งหลัง สี่ตั้งวงบน ห้าตั้งวงกลาง หกตั้งวงล่าง นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณครับคุณครู ขอขอบคุณทีม พี พี แอล ซี ทุกท่านนะคะ และขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ